Run 'em like run 'em, run 'em.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม
ครับสวัสดีครับ
จี ทีเอ
ครับ
ไฟว์ นะครับผมก็สำรวม
ครับ
ครับผม
กันนิดนึงนะฮะคือตอนนี้มันดึก
โอเคครับ
นะฮะ
แล้ว
อ่า
เดี๋ยวข้ามห้องพี่เจเขาจะมาด่าเอาอีกนะครับผม
ครับผม มาดิเย็บต่อยคว่ำเลย
อ่านั่นไงอ่านั่นไงนั่นไงเดี๋ยวพอเขาเคาะประตูปุ๊บก็
เก่งครับผม
เขา
ชี้เชี่ย
เขาแอบฟังอยู่นะพี่
ด่านนี้นะฮะ
เฮ้ยมึงนี่มึงเปิดคลิปแล้วเหรอ
เออเปิดละ
เออเปิดแล้วนี่
ส่วนด่านนี้ Truck
เปิดแล้วเหรอ
Truck วี เอส Sniper นะฮะ
เปิดแล้ว
Truck วี เอส Sniper เราก็จะ cast กันสดๆเลยนะฮะ
อ้าว
ทีมเดิมอีกแล้วเหรอ
ทีมเดิม
ทีมเดิมว่ะ
โอ้ win win ว่ะ win win ว่ะลงไปหมื่นนึง
โอ้ยมีพี่อิดก็ชนะแล้ว
ลงไปหมื่นนึงฮะ
เออทีม
ไปฮะ
ทีมเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวแพ้นะครับหมื่นนะครับ
คุณบอดมันดังว่ะหนม เสียงเสียงอย่างอื่นมันเข้าอ่ะ
ด่า
เสียงอะไรนะ
ทักวี
เสียงอย่างอื่นมันเข้าอ่ะหนม
เอส Sniper
อ่ะแป๊บ
มา
ด่านนี้เขาให้ทำอะไรนะพี่
ก็คือ ก็คือจะมีฝ่ายหนึ่งวิ่งไปฝั่งนู้นเพื่อเอาปืนฮะและอีกฝ่ายหนึ่งจะขับรถไล่ฮะ
โอเคครับ
เออขับรถไล่
วิ่งแล้วครับ
โอ้โห
ขับรถไล่เอ้ยเร็วเร็วรีบวิ่งรีบวิ่งพวกมันยังช้าอยู่พวกมันยังช้าอยู่
อ๋อ
ยังช้าอยู่เหรอ
ไปเร็ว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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไม่ดูหลังแล้ว
ฮาเซีย ฮาเซียอะไรเจมส์เซนมึงอะไร
โอ้ ย
อะไร
ปืนอยู่ไหนวะเหี้ย
อ่า
โอ้ได้
โอ้
ปืนก็อยู่ไหน
โอ้ยพี่
ไงได้
โอ้ยเจมส์เซนแม็กเฉยตูดกูเลย
ไปไหน
อะไรอะไรอะไร
ไหนปืนวะ
กูจะทำ
อุ้ย
เฮ
ยังไง
นี่ไง
้ยเดี๋ยว
ไหน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปืน
ไงเพื่อน
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้พวกมึงอย่าลุมดิพวกมึงอย่าลุมดิ
แอบก่อน
อะไรวะ
แอบก่อน
มาดิอุ้ย
เหยียบ
เอ้ย
เหี้ยเฮ้ย
ดิ
เอ้ย
เดี๋ยว
เหยียบ
โอ้ย
กูตาย
ดิ
กูได้ปืนแล้วบานเลย
ไอ้สัตว์คอหักแม่งเลย เฮ้ยได้ปืนแล้วสวนมันดิสวนมันดิสวนมันดิ
เดี๋ยวโอ้โหแล้วมันมีเข้าไปเอาปืน
เต๋าเต๋าสวนมันดิ
ได้เวลาครับ
มาสวนออกมาสวนได้ด้วย
สวนมันดิสวนมันดิ
บวกดิเข้าช้า
เล็งแล้วพี่
โอ้ประตูหลุด
ผมเล็งอยู่
ตี ยังไง jokerhip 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 สวนมันดิ
ทะลุ
ปุ้ง
เหยียบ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 
เออ เอาดิเอาดิเอาดิ
ปุ้ง
เหยียบมันเหยียบ
เอาดิเออ
เหยียบมันเหยียบ
เอาหน่อยดิ
ปุ้ง
เฮ้ย
เออ
รอดไปได้ไงวะ
เออมันลุมมันลุมมันลุมเด็กมันลุม
ปุ้มโอ้ ยหนมน้องหนม
เออเอาดิเอาดิเอาดิเอาได้นะฮาเซียมันถอยมันอ่ะเฮ้ยหลบไปหลบหลบไปหลบไปหลบไปช่องไปหลบไปช่องอ่า
เฮ้ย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 ล้ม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  อ้าว
ระเบิดนี้ก็ปาระเบิดนี้ก็ปา
อุ้ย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 เฮ้ยอะไรของกูเนี่ย
สำสำหรับคนที่
ตุ้มนี่เป็นไงล่ะ
เอายิงกันเองครับผมยังไงฮะสงครามภายในหรือเปล่ายังไง
เป็นไงครับ เป็นไงครับเจมส์เซนครับ
เจมส์เซนเจมส์เซนขอหนึ่งหัวเน้นๆตี
โอ้ยโอ้ยโยนมีมีระเบิดมา เจมส์เซนมีระ
ตี เฮ้ยปาระเบิด
นี่โอ้โห
ปาระเบิดปาระเบิด
คิวไปสามครับคุณผู้ชม
เย้
เดี๋ยวแล้วโดน jokerhip เต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้
ให้ด่านมี jokerhip มาว่ะ
ใครเนี่ยรถวะเมื่อกี้
ให้ด่านมี jokerhip มาว่ะ
ไม่รู้แต่ผมโดนรถชนเกือบตายตอนแรก วิ่งหนีไปหมด
คือจะบอกว่าไอไอรถคันใหญ่เนี่ยคือมันจะชนแล้วมันจะเบากว่ารถธรรมดาฉะนั้นเราต้องเหยียบซ้ำนะไอ
หลา
โอเค
รถคันใหญ่ใช่
หลา
ต้องการซ้ำนะ
หลา
นะต้องต้องเหยียบซ้ำ
จริงอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
จริงเหรอ
ต้องซ้ำเลยใช่ไหม
นะฮะ
อย่า
กระดาษอยู่ใครจะรู้
อ่า
โอ้
เรื่องอะไร
งงอยู่เลยว่าต้องทำยังไง
อะไรก็ไม่รู้
ชอบอ้างไงแบบด่ามันยังไงวะ
น่ะก็ก็เป็นได้อย่างเงี้ย
เฮ้ย ได้ระเบิดด้วยอ่ะ
เฮ้ยให้เก็บระเบิดด้วยเก็บระเบิดด้วยเก็บ
โหลดมาก็เล่นไป
โอเค
ระเบิดด้วย
ไปขึ้นรถแล้ว
เอาแย่งรถกูเฉยเลย
ขึ้นรถแล้ว
ไปเร็วๆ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 
โอ้โหแม่งแบบขึ้นรถใจเย็นมากอะ
มาแล้วเฮ้ยเยอะ
ไปแล้ว
โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวรถคว่ำรถคว่ำ
โยนระเบิด ไปแล้ว
What the fuck ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โยนระเบิดไปแล้ว
ไหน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 ไฮเซลไอเซลซายอ่ะ
ฮาเซลว่าไงฮาเซล
ไง
มึงไปทำอะไรตรงนั้นไอเซลซายมึงไปทำอะไรตรงนั้น
เหยียบเหยียบตีเหยียบเหยียบ ผัดกันเหยียบตีผัดกันเหยียบ
ไอเจมส์เซน มึงไปทำอะไรตรงนั้นเจมส์เซน
ผัดกันเหยียบตี เหยียบ
ทำอะไรตรงนั้น
ไอ้เหี้ยชนกันเอง
เจมส์เซนมึงไปทำอะไรตรงนั้นเจมส์เซนนะมึงไปทำอะไรตรงนั้น
ด้วย ด้วย
ไอเจมส์เซน
ไอ้เงี้ย
ด้วย
นี่มึงเอา tear gas ไปแดกมึงเอา tear gas ไปแดก น้องหนมว่ะน้องหนมซุ่มว่ะน้องหนมซุ่มว่ะ เฮ้ยลงควันลงควัน
เฮ้ยน้องหนมน้องหนมวิ่งแล้วน้องหนมวิ่งแล้ว
ลงควันเจมส์เซน อย่า ไอ้เหี้ยน้องหนมเหรอมึงน้องหนมเหรอ
ถอยถอย ถอย
เหรอ
เหยียบเหยียบ
ควนเต็มหน้าเลย
เออไอ้เหี้ยตายสัตว์เลย
จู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 
โอ้ยโอ้ย
เจมส์ไอ้เหี้ย
โอ้ยนะ
เฮ้ย
นี่นะน้องหนม
รอไว้รอไว้รอไว้
ฆ่ามันเหยียบเหยียบมันเหยียบมัน
ตายยังวะ ตายแล้ว
พยายามเหยียบ
ตายแล้วอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง
พยายามเหยียบแบบเอาแบบเอาล้อคาไว้เลยอ่ะ
สวัสดี
อุ้ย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 
เฮ้ย โอ้ยฮาเซลฮาเซลแม่งฮาเซลแม่งแอบว่ะเฮ้ยคุณผู้ชม
เจมส์เซนเจมส์เซน
ยังไง
โอ้ยเทียแก๊ส
โอ้ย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 
นะ เงียบเงียบเงียบ
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
แม่งที่ตายอ่ะโดนแก๊สนะไม่ได้โดนเหยียบ
เจมส์เซน โอ้โห
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
ฮาเซลยิง
มาผมบวกกันเลยดีกว่าปะโถ
เฮ้ยเอาว่ะ
เออ
อย่างนั้น
เฮ้ยตีตี
อ่ามาดิมา
ตีกลัวมันเหรอ ตีกลัวมันเหรอตี
มาเลยมา
งัดดิ อ่าลูกผู้ชายต้องงัดครับผม
ไปแล้วครับ
มาเด้มาเด้
มาดิมาดิ
ไหนถือปืนอ่ะถือปืนอ่ะทำไมอ่ะโอ้โหฮาเซล
ได้ได้ได้
อย่าถือปืนดิอย่าถือปืนฮาเซลอ่ะอย่าถือปืนดิ
ได้ได้
มาดิ
ก็
เอ้
มาดิมึงรู้จักเปล่าตี
ยเอ้ ย
อ่า
ตี
บวก
เอาดิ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 ตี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 
เออ ตี เอา ตี เอาโดนกระทืบตีกูโดนกระทืบ
ยังไงยังไงแล้ว
ตีกูโดนกระทืบ
ยังไงแล้ว
ตีมึงกากจังวะตี
ลุกขึ้นดิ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 อ่า
ตี กิ้งเลยเยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะ
ตีไม่กากจังวะตี
แหมรู้จัก
กิ้งเลยสัส
รู้จักบัวขาวน้อยไปซะละ
ไอ้เหี้ย
ตีแม่งต่อยเขาก่อนอย่างเท่นะไม่ต่อยเขาก่อนอย่างเท่นะ
ตีเปิดอย่างดีแม่ง เปิดอย่างสิงเนี่ยวิ่งอย่างหมาเลยสัส
เปิดอย่างเท่โอ้ต่อยกูล้มเลยตัดตัวเตะยังหมาเลย
แม่ง แม่งมีการโดนต่อยมามีการเอามือกุมหัว
หัวเสียแบบหัวเสีย
เอามือกุมหัวเหมือนเหมือนเด็กน้อยตีกันอ่ะ
อ่า
ไปไปแล้วพี่
ไปเว้ยไปเว้ยไปต้องไปก่อนแล้วฮะจังหวะนี้ครับผม
ไปทางไหนวะ วิ่งแล้วครับ
ต้อง
ไม่อยู่
เฮ้ย
ไปแล้วครับผมไม่อ้ยู่แล้วฮะ
แล ว
ไม่ไม่อยู่แล้วฮะ
นี่เหลือกูเอง
ไม่อยู่แล้วฮะไม่อยู่แล้วฮะ
แผนใหม่แล้ว
แผนมงแผนใหม่อะไรใหม่ดาวิกาเปล่าฮะแผนใหม่นะ
โอ้ เฮ้ยพี่
ฮะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
พี่
เอ
พี่
ว่าเดี๋ยวรู้
อ
มาแล้ว มาแล้วเอ้ยเจมเซนเจมเซน
เดี๋ยวรู้ อะไรเกมเซนไอเด็กเหี้ยมาทำไม
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อืม
โอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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 
เดียว What the
หลบหลบแล้วหลบแล้ว โอ้ยเย้ยตายเลยเว้ยเอ้ย
มามา มาเฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามา
แผนใหม่ไงก็แผนใหม่ไง
น้องหนมเหยียบกูเว้ย
นี่ไงปืนยิงหัวไปดิยิงแม่ง
ไอ้เหี้ยโดนทีเดียวนาย
ทำซ่าไงก็ทำซ่าไงเฮ้ยมันลมควัน
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันลมควันมันลมควันอุ้ยมันปาระเบิดมันปาระเบิด
เออเอาไปเอาออกมาดิออกมาดิ
เอ้ยเหี้ยเต๋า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 มันปาระเบิด
มันจะยิงกู
หายไหมไง
เก็บพยาบาลเก็บ
ไม่น่ารอดแล้วแหละ
อะไรอะ
พยาบาลเก็บพยาบาลเก็บพยาบาลเก็บพยาบาล เก็บพยาบาลเต๋ามีเฮ้ยเราอยู่ในนี้เราพยาบาลเยอะพยาบาลเยอะ
ตีผมตายไปแล้วพี่
โอ้ยคือเด็กมันกลัวไงเด็ก
เอาตีเหรอ
นี่มันตี
มันกลัวไงอยู่ในเนี่ยเด็กมันกลัวมึงก็ลงไปฆ่ามันสิมึงจะขึ้นรถมันทำไม
เออ ไออยู่ในนี้
ตีออกไปยิงมันดิ
ลงไปฆ่ามัน
พยาบาลเกิดตลอดพยาบาลเกิด
เอ้ยยิง
ไม่รีบไม่รีบไม่
ตลอด
ยิงมัน
รีบใจ
อ่า
อยู่ปะตีเห็นน้อยหนาปะ
ยิงเอ้ยโอ้โห
เออเออเอาดิ
วิตีพลาดได้ไงเนี่ย
ตีตีเห็นน้อยหนาวางอยู่ป่ะเออเฮ้ยมันเอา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 เฮ้ยมัน
มัน เอาอ่ะเอ้ยตายเลย
จะไอ้เหี้ยตายกูโดนอะไรตายวะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หก
ไอ้พวกนี้มันชอบพูดเรื่องหื่นๆกันวะพี่แบบรับไม่ได้
ใครเริ่มเนี่ย
ใครว่า
ไปแล้ววิ่ง
เก็บแล้ว
ไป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 เร็ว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 รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถอ้าว
รีบขึ้น
เอวิ่งไว้เอ
เจมเซนวิ่งว่ะเจมเซนวิ่งมา
ไอ้เหี้ยเจมส์เซนว่ะเจมส์เซนว่ะไอ้สัส
เหยียบเลยเหยียบเหยียบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปล่อยแม่งไป
เกมเซนรอไว้เกมเซน
ปล่อยแม่งไป
เจมเซนขึ้นรถเจมเซนขึ้นรถแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไปเหยียบมัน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 
เจมเดี๋ยวดักเจมเซน
นั่นน่ะ
เซนรอไว้
นั่นน่ะ
เกมเซน
ดักเจมเซนให้อยู่
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ดักเจมเซน
มึงยังไงมึงยังไงมึงยังไง
เอ้ยเหี้ยโอ้โดนประสานงาตาย
ดักเจมเซน
ยังไงล่ะมึงยังไงล่ะเอาเอาตีเอาอีดยังไงอีด
ห่าเลย โอ๊ย
ดักเจมเซน
ลมควันลมควัน
โอ๊ย
ตอนนี้ดักเจมเซนครับ
เฮ้ยไก่ลมควันไก่ลมควันลม
ดักเจม
โอ๊ย
ควัน
เซน
ไอ้กูลุก
เหยียบ
ดัก
หน่อยไอ้กูลุก
เหยียบแม่ง
เจมเซน
หน่อย
เหยียบแม่งเลยสัตว์มาดิ
ไม่เจมเซนไปไหน
สองคนนี้มันเล่นอะไรอยู่ข้างใน
มาดิ เฮ้ยลงลงลงไปเอาปืนเอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนลงไปเอาปืน
เดี๋ยว ดักเจมเซนก่อน
สองคนนี้มันทำอะไรกันเนี่ย
โยนแก๊สน้ำตา
เอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไปเร็วตีตีไปเอาปืนแล้ว
เดี๋ยว อย่าไป
นะ
หลุดไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน
เจมเซนหลุดไปแล้ว
ใช้แผนไง ใช้แผนดูสังขารตัวเองไงทีมนั้นเนี่ยฮะคุณผู้ชม
โจ
ไม่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเหี้ยอะไรกัน
นะฮะเพื่ออะไร
เดี๋ยว
เจมส์เซนอยู่ไหนวะ
เจมเซนอยู่นี่
เจมเซนทำอะไรได้วะ
เจมเซนอยู่นี่
เจมส์เซนเหรอไหน
ไม่ไม่คือถามจริงเจมเซนทำอย่างนี้แล้ว
เจมเซนอยู่ข้างหลัง
เจมส์
จาก
ได้เลย
เซนเหรอมึงฮะ
เป็นนักล่า กลายเป็นผู้ถูกล่าแล้วงั้น
เอ้ยกูเอาปืนมั่งอ่า
เจมส์เซน
มา
น่ะแล้วดูเขาเข้าไปเอา
เหรอ
มา
ของดูดิ
มา
เจมส์เซนเหรอมึงฮะ
อ่ะกูกูจะดูเจมเซนมันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย
มา มา มา
เฮ้ยเจมส์เซนมึงทำอะไร
มา
นะฮะ
บุ
ยิงเจมเซนครับ
นี่ไง
เฮ้ยยิงครับ
บู เย้ยให้ไปชนมันไว้ดิไปชนมันไว้ดิ
การส่องไกลครับ แล้วเกิดการส่องไกล
นี่ไง
นี่เจมเซนโดนโดนโดน
เจมส์เซนเหรอมึงฮะเจมส์เซนเหรอมึงฮะ
เจมเซนเจมเซน
เจมส์เซนเหรอมึงฮะเจมส์เซนเหรอฮะ นี่ไงเจมส์เซน
โอ้ยเอ้ยโดนน้อยหนึ่ง
อย่ามาทำเป็นเฟี้ยวข้าวเหนียวยังติดหำนะ
ข้าวเหนียวมันติดหำเลย
<laughs>
อะไรวะ
ไอ้
ไอโดนเหยียบ
โอ้โห
ด่านนี้แม่งได้วะ
ไม่เท่าไหร่ไอ้เจมเซนแม่งเก๋
ตะกี้ ตะกี้กันกันเจมเซนอยู่เป็นไงแผนแผนผมเป็นไงโอ้โหผม
แจกไงคือเจมเซนไปแจกไง
เออ
ดักเจมเซนได้ one on man ไปไปไป
ไป
ไปครับผม
ไป
เอาไป
วิ่งไปด้วยความว่องไว
ไปไหนก็ไป
ไป
แสงฮะ
ไวแสงเลยพี่
วิ่งไปด้วยความว่องไวแสงครับผม The Flash ฮะ The Flash มาเองครับผมมาฮะ
ไวแสง ไวแสงครับ
The Flash มาเอง The Flash มาเองครับผมรอบนี้
โอ้สี่คูณร้อยตีตีไม่ใส่รองเท้าด้วยยี่หรือตีไม่ใส่รองเท้า
รอบนี้มึงรอแน่ไปถามดูจิตสัมผัสดู
พวกมึงจะหมดลงแล้วเพื่อน
นะฮะ
ตีไม่ใส่รองเท้า
เท้า
อะไรมึงจีบอะไรมึง
ตีมาแล้ว ตี
ความความ
อะไร อะไรเล่าเจมส์เซน
เอ้ยมาแล้วรถแรงอุ้ยหลบได้หลบได้อุ้ย
มึงมึงไปเช็ค นะ อย่าอย่าอย่าทะลึ่ง
หลบได้ครับอุ้ยหลบ
เอ็กซ์ไซส์อย่าเอ็กซ์ไซส์อย่าทะลึ่งเอ็กซ์ไซส์เฮ้ยไอ้เหี้ยเจมส์เซน
หลบครับ หลบครับ อุ้ยหลบ หลบหลบอุ้ยหลบ
อะไรอะไร
หลบได้
ขวางไว้ก่อน
มาดิมาดิ
หลบได้แล้ว
เออ
เอาสิ
โอ้
เออเออเอาดิ
ขวางเลยเอาสิ
เออ
เอ้ยอย่าอย่าเหยียบ
เอออย่าอย่าทะลึ่งทะลึ่งไง
น้องหนมใจเย็นน้องหนม
ไงพี่เต๋า
ทะลึ่งไง
น้องหนม
อย่าทะลึ่ง
ตีตีตีแล้วก็ไปค่อยๆฆ่าพวกมัน
เอ้ย
ค่อยๆฆ่าเฮียอะไร
เฮ้ยอะไรเฮ้ยใครฆ่าอะไร
มึงควยอะไรล่ะมึง
ค่อยๆฆ่าไงเพื่อน
มึงมึงมึงอะไรล่ะมึงอะไรล่ะมึงเห็นว่ามึงเห็นว่าผม
อะไรล่ะอะไรล่ะ
อะไร
ถืออะไรในมือ
ก็จะอะไรล่ะเพื่อน
ไหนไหน
มึงอะไรล่ะมึงอะไรมึงอะไร
ไหน
อะไรล่ะ
อ่า
มึงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเหี้ยชนข้างเดียวเองดิสัตว์
เอาชนกันเองทำไมชนกันเอง
เดี๋ยว ยิง
เอาแล้วจะลงจากรถทำไม
ทำไมสงครามภายในสงครามภายในยังไง
เดี๋ยวแล้วไม่กลัวเทียแก๊สตาย
นี่
เฮ้ยไปช่วย
ไงน่ะ
นี่
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ช่วยกูหน่อย
ยิงอยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถระเบิด
เย้ย
เด็กมีปัญหา
รถระเบิด
ตาย
เด็กมีปัญหา
ตี
แม่งเอ้
เดี๋ยวระเบิดไหมตี
ย
ตี
ยังไงวะตีเออตีเออนั่นแหละเออเอาที่ตีเออเออน้อยหนาไปกินเอาน้อยหนาไปแดก
เอออย่างนั้นแหละเออ เออเออ
เฮ้ยอย่าเหยียบกันเองพี่เจ
ไอ้ห่าเออเออเอาดิเอาดิเออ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 สวย
เออ เดี๋ยวระเบิด
เฮ้ยจังหวะ
สวยสวย
ไป
นี้ใช้สมาธิสูงฮะ
แล
เหลือ้กี่คนเนี่ย
ว
อ่า เออปาปาเออเอาดิเก็บพยาบาลเก็บพยาบาล
อุ้ย เอ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยหลบหลบ
ตีตีตี เออ
อุ้ยอุ้ยโดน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 
เอาดิเอาดิหวดหวดมันหวดมันหวดมัน
อุ้ยเก็บพยาบาล
อ่าพี่เป็นเสียสละไว้พี่ตาย
อ่า
ไอ้เหี้ยกลายเป็นด่าน
ก่อนเนี่ย
sniper ไปเลยค่ะ
อ่ามาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียแก๊สไม่ใช่ของกูเหรอ
เดี๋ยวตี
ปาปาปาระเบิดไปเออเราเราเราอยู่ในนี้เรามีพยาบาลเติมเรื่อยๆไม่ต้องห่วง
อ่า
เอามีเรื่อยๆเหรอเอา
อ่า
เออมีเกาะด้วย
จริงปะ
อ่า
ก็แล้วแต่นะ
อ่า
มา
แล้วแต่ดิแล้วแต่ดิ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่
นี่ไงนี่ไงแล้วแต่ไงแล้วแต่ไงแล้วแต่ไง
นี่ หนึ่งศพครับ
เออเออปา
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ย
ไป
แล้วแล้วเนี่ยแล้วก็เหลือตัวกระจอกสองตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ตี ลุยเว้ย
เออเอาดิเอาดิออกออกมางัดมันออกมางัด
ลุยเว้ย
<laughs> ยิงเลย
ออกมางัดออกมางัด
เฮ้ยหมัดป่ะล่ะหมัด
ยิงเออปา
อุ้ยตาย
ป่ะล่ะ
ปาใส่รถมันปาใส่รถมัน
เอ้าตาย
นั่นแหละสวยสวยสวยนั่นแหละน้องโหนม
เอ้ยอะไรอ่ะ โดนอะไรวะโดน
เฮ้ย
ยิงแฟร์ตายเหรอ
เจมเซนน่ะ เจมเซนยิง
โดนโดนเทียแก๊สครับผมเจมส์เซนครับผมนักซุ่มในตำนาน
อะไรวะ
หมัดป่ะล่ะหมัดป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้
ไป
ล่ะ
อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าไปเข้าไปใกล้มันปืนมีปืนมีก็ยิงมันเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
หมัดปะล่ะจะหมัด
เดี๋ยวแพ้
นี่มึงเล่นซ่อนแอบ
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยซ่อนแอบ
มึงเล่นที่อะไรกันเนี่ย
เนี่ยพี่เจมึงปีนขึ้นไปมึงก็ได้คิวแล้วเนี่ย
มึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ติดเออติด
เฮ้ยมันต่อยนะเว้ยมันต่อยนะเว้ย
เฮ้ยใจร้อนก่อนแพ้
เฮ้ยเฮ้ยตี
เออ
ไอ้
ตี
เฮ้ยไม่ดีไม่ดี
ขึ้น
ตีไม่ดีเออศอกเอ้ยเอ้ย
ไม่ดีเอาดิเออ สับสิ มาดิมาดิ
เอ้ยเอ้ยตีเอ้ยเอ้ย
อีกแล้ว ตีตี ตีตีตีกู
ตีตีกาก
เอออ่านดิเอาดิเอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยตีตีเอาหน่อยเอาหน่อยดิ
ตีอย่า ตีอย่าป๊อต เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเอาหน่อยเออ เออ
เจอหมัดยับหมัดยับเอ้ยดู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 
เอาดิเอาดิเฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดีเออ
เอ้ยตี เอ้ยเอ้ยเอ้ ย
เกมเซนแม่งกากว่ะ
เกมเซนแม่งตลอดเลย้
โอ อะไรวะโอ้ทีมนั้นแบบอ่อน้ให้เหรออ่อนให้เหรอฮะถามหน่อยดิ
โอ
เต๋าเต๋าเต๋า
เอ้ย
เต๋าเดี๋ยวเต๋าขับรถไปปิดทางไว้ก่อนเลยนะ
ได้ได้
อ่า
ได้ผมขับรถไปปิดเท้า
เฮ้ยทำตามว่ะเด็ก
เอ้
ต้องแบ่ง
มันเรียน
ย
หน้าที่แบ่ง
แบบ
เออเออ
หน้าที่ไงต้องแบ่งหน้าที่ไง
เด็กมันเรียนแบบ
ใครเข้ามา
แต่แต่ละคนมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน
เออ
มันเรียนแบบนะฮะ
หนมอย่าว่าแต่หนมเลยพี่ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปก่อนไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไงเจมส์เซนมึงไม่ทำอะไรแผงๆหรอเจมส์เซนฮะ
ไป
โอ้ยอย่าแผล
มาแล้วจ้ามาแล
มาดิมาดิ
้ว
แล้วเอา
ไปแล้ว
มาแล้วเอ้ยทางผ่านเหยียบซะหน่อยเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนไหนไหนใครเก๋า
อะไรอะไรอะไร
อย่าอย่า
ใครเก๋าไอ้สัตว์ฮาเซลมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอฮะมึงเก๋าเหรอ
เออ เหยียบเหยียบไป
ไปไหน
ตาย
เจมส์เซน
นี่ไง
เออเออ
นี่นี่ไงนี่ไง
เอาไปแดกดิเอาเอาเจียงเซนไปแดกโอ๊ยโดนเหยียบ
แดก อะไร ฮาเซลฮาเซลเหยียบ
เฮ้ยขวางทางไว้ขวางทางมันไว้ขวางทางมันไว้
โอ้โหแล้วถ้ากู
เหยียบ เหยียบ
นี่ไง
จะออกยังไง
ให้กูลุกเถอะให้กูลุกเถอะ
ขวางทางไว้ขวางทางไว้ขวาง
ดู
มึงทำ
ทางไว้
เจมส์เซน
ให้กูลุกเถอะ
เหยียบเหยียบ
ไอ้หนุ่มเข้าพี่
อะไรน้องหนมอะไรน้องหนมน้องหนมอะไรอะไรน้องหนม
น้องหนม น้องหนมไวยใส น้องหนม หัวใจว้าวุ่น
วอน
หัวใจว้าวุ่น
โอ้ยดูมันเหยียบดูมันเหยียบ
เฮ้ยทำไมทีมนั้นแบบดูดิ้นรนจังวะฮะโอ้ชนะ
โอ้
ให้กูได้เข้าบ้าง
แม่งเหยียบ
วินอีกแล้วอ่ะ
โอ้หมื่นสามฮะ
โอ้โห
โอ้รวยแล้ว
รวย
เอียกูจะได้เข้าก็เอากูออกมา ไอ้ห่า
โอ้
เอาไงเอาใหม่ได้นะทีมนั้นเอาใหม่ได้นะเอาใหม่
ไม่เล่นแล้ว
ใหม่ได้นะ
ได้นะ โอเคถ้าน้องหนมไม่เล่นแล้วก็นะพวกเรานะฮะ
ลมเสีย
ตามนั้นนะฮะ
คลิปนี้นะครับผม jokerhip หลังจากที่แพ้มานานครับผมนะฮะก็ชนะได้ครับผม
Yeah yeah
ใช่ตายทุกตา
ปลดแอก ปลดแอก
เออ
ไอสัตว์ไม่
ตัวเอง
easy ดูดู easy
สูสีเลยอ่ะเอาไก่มาให้กูสอง
Easy
เป็นไง
ตัวโอ้
easy easy นี่อยากให้รู้นะใครโดนต่อยตัวแรกอ่ะ
easy นะครับผม โอเคฮะโอเคฮะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
hold on hold on อ่ะส่วนคลิปนี้พวกเราก็บ๊ายบายนะครับผม
ขอตัวลากันไปก่อน
ถ้าชอบ
บ๊ายบาย
บายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด
อย่าไปทำ
นะ
subscribe ด้วย
ตามมันนะมันไม่
ครับ
นะครับผม
ดี
ครับผม
นะครับ
ถ้าชอบมากๆก็กด
บายครับผม
อย่าไปทำตามพี่หนมนะ
แชร์ฮะ
ครับผม ไม่ดีนะ
อย่าไปทำตามเจมส์เซนนะครับ
เกี่ยวอะไรกูวะ
<laughs>
กูแค่เดินให้ชนเล่น
อย่าไปเล่นกับมันเลยเจมส์เซน ไก่ นะฮะ